รู้ไหมครับว่านางเลิ้งเมื่อก่อนคือเวทีใหญ่ของกรุงเทพทั้งหนัง เพลง ละคร แต่วันนี้เราจะพาไปดูอีกหนึ่งเวทีกัน เวทีของศิลปะและสถาปัตยกรรมที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ นาคาเฟ่แอทบางกอก หนึ่งแปดเก้าเก้า ตั้งอยู่ริมถนนนครสวรรค์ เป็นคาเฟ่ที่ได้รับอนุญาตให้สร้างขึ้นในบ้านเก่า หนึ่งร้อย ปีของเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีหลังนี้ ที่นี่ไม่ใช่แค่คาเฟ่ธรรมดา แต่เป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่บางกอก หนึ่งแปดเก้าเก้า บ้านเก่าเจ้าพระยาที่ถูกปรับใช้ให้เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์แห่งใหม่ โดย Creative Migration องค์กรไม่แสวงหากำไรด้านศิลปะ ทำให้ที่นี่มีการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับศิลปะและวัฒนธรรมอยู่เป็นประจำ ซึ่งกิจกรรมในช่วงนี้ก็คือนิทรรศการสื่อผสม มีจัดแสดงอยู่ในห้องภายในตัวอาคาร เป็นสถานที่ที่เป็นทั้งส่วนหนึ่งของศิลปะ ทั้งยังให้ความสำคัญกับศิลปะในหลายๆแขนงอีกด้วยสถาปัตยกรรมรูปแบบโคโลเนียล เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมที่เริ่มแพร่ขยายเข้ามาสู่ไทยในช่วงรัชกาลที่ ห้า และ หก สมัยนั้นคนจะนิยมเรียกตึกแบบนี้กันติดปากว่าตึกฝรั่ง ที่หันไปทางไหนก็เจอแต่ตึกสไตล์โคโลเนียล ก็เพราะว่าเมื่อก่อนที่นี่อยากแสดงความทันสมัยให้ชาวต่างประเทศได้เห็น เพื่อลดกระแสที่ว่าประเทศไทยยังล้าสมัย ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมในอดีตที่สวยงาม สีสันน่ามอง ถ่ายรูปมุมไหนก็สวยและดูวินเทจสุดๆ
Paints the clones a golden hue. Another day dawns.
การมาเดินเล่นนางเลิ้ง ก็เหมือนการได้ดูโชว์มหรสพที่ยังไม่เคยปิดม่านลงเลยล่ะครับ
Is still today. And what comes next? Who can say? Siam smiles a gentle.